เออสวัสดีครับพี่น้อง ชาวยูทูบทุกทุกท่านนะครับ วันนี้พบพ้อกับบ่าวจ่อยลูกอีสานรุ่ม รำน้ำชีนะครับ เอ่อพบพ้อกันวันนี้วันที่ สิบหก กันยายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ เอ่อมื้อนี้มีโอกาสได้มา เสนอนะสมุนไพรใกล้บ้านนะสมุนไพรใกล้โตเป็นสมุนไพรโบราณพี่น้องเอ่อ ที่พบพ้ออยู่ทุกเฮียนทุกซ่านนะครับ เอ่อเป็นที่ผมจะจับไม่พี่น้องเบิ่งนะครับ เอ่อสมุนไพรตัวนี้นะครับคือภาษาอีสานเฮาเขาเอิ่นว่าต้นอีทือ นะครับต้นอีทือหรือหรือว่านกระทือนั่นแหละครับเอ่อตามภาษาอีสานเฮาเอ่อก็คงสิเห็นนะครับเอ่อมีอยู่สู่เฮียนสู่ซ่านละนะครับมันจะเกิดในฤดูฝนนะฮะพี่น้องโอ้งามนะครับเกิดในฤดูฝนนะครับพี่น้องสิเห็นนะครับเป็นยาสมุนไพรชนิดหนึ่งนะสมัยโบราณโบราณสมัยปู่ย่าตายายเฮา นะครับเอ่อสมัยแต่ก่อนนะเวลาคลอดลูกนะครับออกลูกออกเต้านะครับเอ่อเพิ่นที่เอาต้มนะฮะเอาใบมันไปต้มเอาหากมันไปต้มนะครับเอาไปต้มแล้วก็เอามาอาบนะครับเพื่อไล่เลือดไล่ลมให้แม่ลูกอ่อนนะครับเออแต่สมัยซุมื้อนี้นะครับก็นิยมปลูกกันหลายหม่องแต่ก็อยากอึดแน่พี่น้องอยากอึดแน่นะครับอยากอึดแน่โอ้ยงามพี่น้องอืมเพราะว่าเฮาจากอยู่น้ำหัวน้ำสวนเฮาก็ทางถิ่มนะฮะมีแล้วก็ดกถิ่มต้นมันคล้ายๆกับต้นคาพี่น้องต้นคาบ้านเฮานั่นแหละ นะครับเออเป็นต้นคาบ้านเฮานั่นแหละคล้ายๆกันนะฮะใบหยังก็คือกันเบิดนะฮะใบมันเนี่ยใบมันนี่ครับนี่นี่ผมจะลกเอาถอนให้เบิ่งนี่ใบมันก็เป็นสีแหละครับ ลอกออกลอกออกคือต้นคานะครับ เอ่อสรรพคุณทางยามันนะครับเออก็แก้ไหลเลือดไหลลมนะครับเป็นยาเอาไปต้มกินนะฮะเออเลือดหมุนเวียนดีนะครับสำหรับท่านชายท่านหญิงนะครับเป็นต้นอีทือนะครับมื้อนี้บ่าวจ่อยลูกอีสานรำน้ำชีนะฮะก็ขอเสนอ เอ่อสมุนไพรเอ่อโบราณโบราณสมุนไพรใกล้บ้านนะฮะปลูกกันทุกภาคนะครับแต่โดยเฉพาะภาคอีสานเฮานี่สิเอิ้นต้นอีทือหรือว่านอีทือแต่ภาคเหนือภาคใต้ภาค อื่นนั่นผมบ่ฮู้นะฮะเอ่อพี่น้องก็จังค่อยศึกษาเอานะฮะแต่ผมมาพบมาพ้อขออนุญาตจากทางสวนเพิ่นนะฮะนี่เป็นสวนอยู่อำเภอสนามชัยเขตเป็นสวนสมุนไพรเพิ่น นะครับเวลามันต้นแก่นะครับนี่มันต้นแก่แล้วมันสิออก เออนี่มันจะออกดอกนะครับนี่นี่ดอกมันนะครับนี่เวลามันต้นแก่แล้วมันจะออกดอกนี่นะครับออกดอกนะนี่ดอกมันนะครับงามพุ่นนะครับดอกมันแดงจึงคือมันอยู่ในเงานะครับดอกมันมันอยู่ในเงา นะครับนี่มันอยู่ในเงามันนะครับ เออถ้าไปเห็นอยู่ในป่านะว้ายตื่นเลยล่ะครับอืมเออนะครับเวลาเขาใส่ประโยชน์มันเขาก็ลกลกก็ต้นมันนะครับเออลกก็ต้นมันไว้ปอกคือต้นคาแหละครับหากมันก็คือต้นคาโอ้ยมื้อนี้บ่ได้เอาเสียมมากลหัวมันเห็นเบิ่งนะครับ เอ่อกลกันล่างๆดีๆเอาไปต้มกินนะฮะต้มน้ำมันกินลำมันก็ได้นะฮะ เออกินคือลำคานี่แหละพี่น้องเอาไปปรุงอาหารก็ยังได้อยู่นะครับพุ่นน่ะดอกมันนะพี่น้องเออนี่ดอกมันผมจะเอาดอกมันเบิ่ง นะครับนี่เวลามันแก่มันจะเป็นดอกจังซี่แต่ว่าบ่ได้กินดอกนะครับกินหัวกินลำมันนี่นะครับนี่ดอกมัน เอ่อนี่เป็นดอกนะครับโอ้หลายพี่น้องหลายหลายนะฮะเป็นสวนสมุนไพรผมขออนุญาตเพิ่นนะเป็นสวนสมุนไพร นะฮะเพิ่นปลูกไว้หลายนะครับพี่น้องสนอกสนใจนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาที่ช่อง YouTube ของเอ่อบ่าวจ่อยลูกอีสานลำน้ำชีนะครับเอออยากนำไปใส่ไปสอยอ่ากะสิอ่าส่งไปให้ปลูกนะครับแต่ว่าอยู่น้ำบ้านน้ำซองเฮามีแต่ว่าอย่าอึดแน่เด้อนะครับโอ้ยงามนี่ครับดอกมันมันแก่แล้วได้พี่น้องนี่เห็นดอกมันนะครับดอกมันอืมเป็นยาบำรุงเลือดนะเอาไปต้ม เอาหัวมันเอาหากมันปอกคือปอกข่านี่แหละเออก็ต้มกินอ่ากินสดๆก็ได้แต่ว่าอยากขึ้นแน่นะครับบ่ต้มก็กินสดๆก็ได้เออไล่เลือดไล่ลมเออในร่างกายเฮานี่คือยาสมุนไพรโบราณใกล้บ้านใกล้ตัวนะครับเอาสิพามาย่างมาเบิ่งอีกเด้อพี่น้องเอ้ยนะเพิ่นปลูกไว้นี่เป็นสวนสมุนไพร นะครับเพิ่นปลูกไว้หลายอย่างหลายแนวเดี๋ยวขออนุญาตเพิ่นมาเบิ่งดอกนะครับเจ้าของสวนเพิ่นเพิ่นก็เลยให้ให้เบิ่ง โอ้ปลูกไว้หลายนะฮะพี่น้องนี่ต้นหนึ่งนะครับเงามันเป็นเงานะครับเป็นเงาเป็นพุ่ม เออเป็นพุ่มจังซี่ล่ะพุ่มใหญ่นะครับอาสิพาพี่น้องย่างครับเอ่อมาเบิ่งแถวนี้นำนะครับนี่นี่นี่เออก็มีแต่สวนสมุนไพรอ้อยต้อย <laughs> โอ้ บ่าวจ่อย ค้นหาอยากให้พี่ให้น้องเอ่อรับทราบสมุนไพรต่างๆสมุนไพรพื้นบ้านนะครับสมัยซุมื้อนี้ลางคนก็ลืม เอ่อลืมใช้นะฮะเอาไปปลูกมีประโยชน์ต่อร่างกายนะมีตัวยาเอ่อสรรพคุณทางร่างกายหลายนะครับนี่คุณนะหัวมันนะพี่น้องหัวมันดอกมันนะฮะ เอ่อเราต้องใส่หัวใส่ลำต้นมันแต่มันแก่มาเนี่ยมันจะเอ่อถ้าเวลามันแก่มาหัวมันสีแดงๆนะครับหัวมันสีแดงๆนี่นี่หัวมันแดงๆนี่ฮะแต่ถ้าตัวตัวใดบ่ได้แก่หัวมันเอ่อดอกมันสิเป็นจังซี่นะฮะ เอ่อ เออนี่ นี่นี่นี่คือดอกมันครับเวลามันแก่แล้วดอกมันเอ่อหัวมันคือหัวข่าแหละพี่น้องเอ้ยลกขึ้นมานะครับ อ่ะเอาไปใส่ไปสอยเด้อนี่คือบ่าวจ่อย นะครับได้มา บอกพี่บอกน้องเกี่ยวกับสมุนไพรใกล้บ้านนะครับต้นอีทื่อหรือต้นกระทือนะครับภาษาอีสานบ้านเฮาอ่ะมื้อนี้ก็ขอเสนอสมุนไพรชนิดหนึ่งนะครับเพื่อเฮาจะนำไป เอ่อเป็นตัวยาเป็นสรรพคุณในร่างกายนะ หาไว้กินหาไว้ปลูกนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กับบ่าวจ่อยลูกอีสาน ลำน้ำชีอยากได้พันธุ์มัน คอมเมนต์มาเดี๋ยวส่งไปให้มื้อนี้ถือโอกาสลาพี่ลาน้องไปเด้อนะครับ จังพ้อกันคลิปใหม่นะครับขอให้พี่น้องจงโชคหมานเด้อมื้อนี้วันที่สิบหก <laughs> มื้อ สันวัสดีมื้อลอตเตอรี่ออกอ่ามื้อนี้สวัสดีครับ